ต่อไปนะครับข้อที่6นะครับก็มาดูว่าสิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้างโอเคพร้อมนะครับสิ่งที่ให้มานะก็คือตัวแปร a แต่มียกกำลังสองให้คิดซะว่า a ยกกำลังสองนะครับแทนบ้าน2ชั้น เพราะฉะนั้นถ้ามีเลข2ข้างหน้าแสดงว่าเป็นบ้าน2ชั้น2หลังนะครับโอเคมาดูกัน ตรงนี้ ลบ a นะครับอันนี้ลบ 2a จับมารวมกันต้องทดนะครับอันนี้ลบ a ยกกำลังสองบวกกับลบ 2a ยกกำลังสอง บวกเพิ่มนะครับ จะกลายเป็นลบ1กับลบ2เป็นลบ3ครับเป็นลบ 3a ยกกำลังสองครับ ตอบลบ 3a ยกกำลังสอง เป็นเอกนามที่คล้ายกันตอบลบ 3a ยกกำลังสอง คราวนี้ให้นำมาลบกันเอาตัวนี้มาตั้งลบ a ยกกำลังสองลบด้วยตัวนี้นะครับ ลบด้วยลบ 2a ยกกำลังสองเราก็เคยเรียนมาแล้วเนาะเราจะต้องเปลี่ยน เอาตัวตั้งเหมือนเดิมนะครับลบ a กำลังสองเปลี่ยนตรงเนี้ยเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกอันนี้ก็สลับเป็นจำนวนตรงข้ามนะครับจากลบ2กลายเป็น 2a กำลังสอง ตอบ a ยกกำลังสองนะครับ ลองไปทบทวนดูนะฮะเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็มนะครับของม.1 นะครับ ตอบเป็นเอกนามที่คล้ายกันตอบ a ยกกำลังสอง ต่อไปข้อนี้ x กำลัง3กับ y ยกกำลังสองคนละอย่างเลยเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกัน ตัวนี้ครับ x อันนี้ x กำลัง3 y กำลัง2 y กำลัง2 z กำลัง3อันนี้ก็เป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกันนะครับข้อนี้ x กำลัง3 x กำลัง3เหมือนกัน y ยกกำลัง2 y ยกกำลัง2เหมือนกันเพียงแค่มันสลับตัวแปรกันแสดงว่ามันบวกกันได้นะครับเป็นเอกนามคล้ายนะครับอีกทีนะ x กำลัง3เหมือนกันนะครับแล้วก็ y ยกกำลัง2เหมือนกัน มันบวกกันได้บวกกันนะครับเลยกลายเป็นลบ 3x ยกกำลัง3 y ยกกำลัง2ครูจะใช้ x ขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าตามอักขระภาษาอังกฤษแล้วมันจะเป็น x แล้วก็ y นะฮะ คราวนี้ลบกันนะครับลบกัน ลองทดดูตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับเอา5 y ยกกำลัง2 x ยกกำลัง3ตั้ง เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก อันนี้เป็นจำนวนตรงข้ามนะครับ 8x กำลัง3 y กำลัง2คำตอบที่ได้ครับ5บวก8เป็น13 x ยกกำลัง3 y ยกกำลัง2นะ ก็ลองทบทวนดูนะครับสำหรับเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็ม ซึ่งแน่นอนอาจจะสับสนนะครับนี่ฮะต่อไปครับข้อที่10ครับเหมือนกันไหม a แต่นี่เป็น a กำลัง2ไม่เหมือนกันนะครับเป็นเอกนามที่ไม่คล้ายกัน โอ้โหข้อ6ถึงข้อ10เริ่มเข้มข้นขึ้นนะเริ่มยากขึ้นไหมครับโอเคนะฮะต่อไปนะครับ ข้อที่11